ต้องเจ็บไปกี่ครั้งน่าจะเกมสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ผมทำงานด้วย อ้วกเหรอ เสียงเหมือนน้ำไอ้นี่ตามโต๊ะนะ
โอ้โหรอเทนอีกแล้วเหรอวะเฟดดี้
ไม่มีล็อกเครื่อง
เป็นดิ้งแล้ว
อยู่ไหนอะ
หลุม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  แอบเลยนะแอบเลยให้เจอผม
ผมอยู่ซ้าย
อยู่
อัพมานี่เหรอ
ดวงจันทร์
ใช่ใช่ใช่แม่เทพ
อยู่ล่างพี่อยู่ล่างอยู่ล่าง
พี่ฉีกพี่ฉีกพี่ฉีกไปฉีกไปฉีกไปก่อนฉีกไปเลยวิ่งฉีกไปเลยวิ่งฉีกไปเลยให้อัพเล่นวิ่งฉีกไป
ได้อยู่
ฝั่งขวา
ปั่นไหนพี่ไม้วัว
ฝั่งซ้ายวัวได้
เออไปมันวัวไปมันไม้วัว อย่าลากมาไม้วัวนะ
โอเค
ผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
ทุกคนดูนะตามผู้ที่เซล ไป เฮียไม่ถึง20 วิเลยมั้งเนี่ย ไปกลางแมปตรงบ้านฟ้า
โคตรไว ไม่ถึง10 วิ
ดูดิ ว้าไปมั่ว
เฮ้ยไปไหนอะ ไล่อยู่ไล่อยู่ฮะ
17 วิเหรอ ดูดิ อัพอยู่ที่เดิมป่ะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
สไลด์ล่างได้นะ
อ้าวรถแดงมารถแดงรถแดง
เฮ้ยเฮ้ยทิ้งแล้วทิ้งแล้วอย่าให้เจอคนอื่นนะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ไหลเป็นน้ำอะ ไวโคตร
ทุกคนดู
skill check 300
นี่ไม่ได้เลยแมทเทพไป เกมนี้ไม่ถึง5 นาทีมั้งเนี่ย
ก็บนกลางน่าจะมีเครื่อง
เฮ้ยทิ้ง
วาร์ปมั่วแล้ว
ไม่ทิ้ง
เครื่อง17 วิมีเฟืองแดงครับเครื่องเมื่อกี้28 วิใช่ไหมเราลองดูเครื่องนี้ โคตรสุด โอ้โห
เครื่องนะเครื่อง
อะไรวะเนี่ย ไม่มาไม่มาไปเครื่องมั่วแล้ววับมั่วตัวเหลงไปหมดแล้ว
เราไปขึ้นข้างหลังแล้วมาแล้ว
เจอนะ
มาแล้ว
เอ้โอ้โหโคตรไกล ไปละ
สั่น
ผมชี้ให้ผมชี้ให้ผมชี้ให้ ไม่วนเล่นยังอ่ะ
ยัง
28เหมือนเดิมเหรอ
มันฟ้าเล่นแล้วมันฟ้าเล่นแล้ว
ใช้เวลา28วิ ครับใช้เวลา 28วิต่อ 1เครื่องถ้าเราไม่มีเฟืองแดงไม่มีกล่องไม่มีกล่อง
ชี้ให้ผมชี้ให้
เฮ้ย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  เอา
ทิ้ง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 
ไปหมดแล้ว
น่าจะมาวะ มาเครื่องนะ เห็นพี่เอก ย้ำเครื่องเลย
ทำไมกูมองไม่เห็นตัวเขา
พี่เอกไปเล่นตรงไหน
LT
รอ
แม่เทพเล่นไปยัง
เล่นแล้วครับมันฟ้าก็เล่นแล้วโซนนั้นแหละที่เหลือไม้อยู่อะ
ก็อยู่ครับ
ประเทศตรงนั้นแหละยังมี ไม้วัวก็ยังมี เหยียบหลุมแล้วตาบอดนะ
ตาบอดตาบอด
ไม้วัวเล่นไปแล้ว
ไปบล็อกได้ผมไปบล็อกได้
ผมไม่เล่น
กำลังไปไม้วัวนะ วางหลุมไว้อะ
ไม่สนใจผมเลย
ไม่
ตรงไปพี่ตรงไปตรงไปออกขวาหน่อย ประตูอยู่แมทเทพอ่ะ
เข้าบ้านฟ้าเข้าบ้านฟ้าบล็อกมันไว้บล็อกมันไว้ตรงบ้านฟ้าเนี่ยยืนบล็อกทางมัน เออ
ตรงไปตรงไป
เฮ้
เอา
ออกเลย
ออกเกมแม่งเลย
แปดโอ้โห
อ๋อไม่มีเปิด
ใช้เวลา18 20เครื่องแรก17วิเพราะเรามีเฟืองแดงสองคน เครื่องที่2เครื่องที่3 28วิเท่ากันเลยเพราะเราไม่ได้ใช้กล่องไม่ได้ใช้เฟือง เครื่องสุดท้ายปั่นเครื่องสุดท้ายไม่ต้องนับดิเราไม่ได้ปั่นเต็มๆโอ้ดูดิ กี่นาทีว่าเกมเนี้ย แบบโหแบบแป๊บเดียวอ่ะ28วิ2 28วิก็ ยังไม่ถึงนาที3เครื่อง1นาทีเอา28คูณ2ใช่ป่ะ บวก17 73 1นาที13วิ
สามเครื่อง
3เครื่องปั่น3เครื่อง1นาที13วิปั่น3เครื่อง โอ้โห คือถ้าใส่ perk เนี้ยไปทุกคนน่ะ ทุกคนเนี่ยไอ้บูติเซลเนี่ยที่ใส่แค่2นะ คนไม่ได้ใส่นะที่ใส่แค่2นะแต่ถ้าใส่3คนแล้วไปนั่งปั่นนะมันจะขนาดไหน
ไม่พี่มันต้องใส่สองใส่สามมันเปลือง คือถ้าใส่สามไปอ่ะมันจะไม่ได้ perk
เออใช่ ใช่ใช่ถ้าใส่3มันต้องปั่น4
ไม่คือต่อที่ปั่นสี่อ่ะก็ต้องใส่สองเพราะว่า คือกูใช้เซลอ่ะไอคนใส่อ่ะมันจะไม่ได้ perk ใช่ป่ะแต่ว่า
เข้าใจ
ไอคนที่สองที่ใส่ไปอ่ะมันก็จะไปถัวกับคนแรกเพราะฉะนั้นอีกสองคนที่ไม่ได้ใส่ perk อ่ะมันก็จะได้จากสองคนนี้อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นใส่สามไอที
มันต้องใส่ทุกคนถ้ากับใส่ถ้าใส่ต้องใส่2คนนะถูกแล้ว
ใช่ ใช่ใส่แค่สองคุ้มสุดละ
ใช่ใส่สองใส่สองถ้าปั่นคือได้ครบทุกคน ดูดิ
perk มันโกง <laughs> เชี่ยเนี้ย
เกมนี้ใช้เวลา5นาที40วิ ปั่น3เครื่องใช้เวลา1นาที13วิปั่น3เครื่อง เครื่องแรก17วิเพราะเรามีเฟืองแดง2อัน2คน เครื่องที่2เครื่องที่3ใช้เวลา28วิ3เครื่องใช้เวลา1นาที13วิ ไม่ร้องให้มันรู้ไปดิ killer
ออก
ปั่นไวจริง ไม่ไหวว่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ killer ถ้าไม่ใช่ตัวเก่งๆจริงๆแล้วไม่ใช่เจอแบบ คนเล่นไม่ค่อยเก่งอะโหเล่นยากไปเบนตี้อย่างเงี้ยแย่เลย เคสทุกคนพี่พักแหละ
โอเคครับ
โอเคพี่
เนี่ยนะเจอกัน
Just like a spark that's